โอเคเช็คชาวเช็ค
เดี๋ยว
ชาวเช็คชาวเช็ค
เออมึงหยุดเช้า มึงหยุดเช้าเช็คได้แล้ว
<laughs> เช็คเช็ค
ไอ้กูแต่งปืนไม่ได้สัตว์แหละ
เรามี skill อันระดับ ขั้นเทพแบบปรมาจารย์ขั้นเซียน2 ปีเข้ามาเล่นทีอะ ชาวเช็คชาวเช็ค
เวลกูค้างอยู่ชาติแล้วนะ
ค่อยๆไป เวลเรามันก็ขึ้นช้ามันก็ขึ้นเหมือนเน็ตไทยแหละ
เฮ้ยกูจะปลดยังไงแล้วเนี่ยกูจะปลด red dot ยังไงวะเนี่ย
ตั้งซาวใหม่ก่อน
รีมูฟ นี่
เพิ่มเราต้อง home theater
<laughs> Home theater
เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากบแป๊บนึง
หน้ากบเป็นไงวะ
โอ้โหไม่ get เลย
เหมือนหน้ากากไหมเนี่ย นิวนิว <laughs> นิวเอาปืนอะไรไป
ฮะ ฮะ
นิวจะเอาปืนอะไรไปอ่ะ
ปืนนี่เนี่ยหมอยสั่น
หมอยสัน
<laughs> ไม่ใช่ sniper Elite
ขายปืนทิ้ง
เดี๋ยวนี้นี่ปืนเนี้ย ไรเฟิล AMR เราใช้ตัวนี้แล้ว
กูเห็นไหมเนี่ยกูอยู่คนละห้องกับมึงแล้วกูจะเห็นไหมมึงเอาปืนบอกไหนไป
อ้าวไป
ยังไม่ไป ยังแต่งปืนไม่เสร็จ
ชาวเช็ค ชาวเช็ค <laughs>
เกลียดกูเกลียดมึง
อัพอยู่สายเดียว โอ้ นี่เราเล่นฝั่งนี้
ใช่กูก็อัพอยู่สายเดียว กูไม่มีอะไรเลยด้วยกูมีแต่ jammer
ชาวเช็คชาวเช็ค
<coughs>
ใช้หมัดใช้มีดดีวะ
มึงจะมาอื้อตามกูทำไม
เป็นสไตล์
เดี๋ยวมึงจะตาย
อ๋อ ไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
เฮ้ยมึงหลบกูแต่งปืนแป๊บนึง จะรีบไปไหนวะ
รีบไปยิง <laughs> ฮ่าระดับนี้
ตามโอนตังมาให้กูทำใส่ดอทหน่อยดิ <laughs> ใส่ดอทไม่ได้ตังค์ไม่พอ
<laughs> มันโอนได้ด้วยวะ
ขายปืนหมดตัวแล้วเนี่ย ขายปืนแต่งปืนในนิวตอนเนี้ย
เซ็กโฟน4
มึงก็จะไปเซ็กกับใครอีกแล้วเนี่ย
เซ็กโฟนเซ็กโฟน ไม่เข้าใจไม่ get อ่ะ
กูเกตแต่ตอนนี้กูยังไม่อยากมีเซ็ก
<laughs> ฮ่าฮ่า
ดอทหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดอทสวยชอบ
Let it go Let it go ร้องให้มึงปวดหัวอย่างนี้แหละมึงไม่ไปสักที เลเกิดดิบาแกดิบา
เฮ้ยกูลืมเปลี่ยนชุด
เซ็กซี่
โอ้
พ่อหนุ่มบางเฉียบ เขาเรียกสามสหายเสย่งยิ้ม
We got a bank here.
อู้เลดี้ เลยไม่
Not a big
สยิงยิ้ม
คิดแล้ว
branch, but I've learned that the vault is temporarily holding stacks of cash in transit.
ฮือเหรอ รวยครับรวยซื้
ไปดีไปเตอะ
Foreign exchange notes.
อหมดซื้อหมดเลย
กูเปลี่ยนชุดก่อน
Anyway, you know how to do it. Your way.
ซื้อหมดเล
Sneak in silent or unleash hell.
ย
Either way, I got a little idea for how to lift the money out of there. You'll see what I mean.
มึงแน่นได้กู ก็แน่นได้เว้ย
I think you'll like it.
โอ้โห
แต่ประเด็นคือ กูตีกระเป๋ายาไปลูกนึงก็ได้อะ
เย็ด
There's the bank. Pull over. Keep it cool.
มึงมาเล่นอะไรระดับนี้เลยนะวันเนี้ย
อ้าวมึงขอกลัวมึงอยากได้กระโหลกมีเข่าไม่ใช่เหรอ
กูหมายถึงเขากุ้นๆนะ
There will be a couple of key cards out there. Maybe the trunk of the cars.
เขา
ชิบ หายแล้ว
They'll give silent access to the vault, or you can forget that Mission Impossible crap and unleash Ragnarok.
ไม่ทันแล้วเว้ ย
Up to you.
สวัสดีครับพี่น้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
นั่นแหละทำเป็นนามองนาฬิกา นัดหนุ่มไว้เหรอมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์
ไอ้สัส
เกแตกอะ
นั่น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 
บ้าไงคุย
ทำไมเงี้ย มึงจะฟังอะไร ไม่มีอะไรให้มึงฟังมึงมายืนหน้าตู้น้ำมันทำไมเนี่ยมึงจะกินน้ำมันเหรอ ฮะ
แล้วสวัสดีครับ
เด็กน้ำมันเปล่า
เดี๋ยวน้ำมันบอกอะ
มึงยืนคุยกันถังน้ำมันเหรอ ไอ้นี่บ้าเว้ยไอ้นี่บ้าแล้วบ้าแล้วมึงบ้าแล้ว
มึงอะบ้าแล้ว บ้าแล้ว ขึ้นเลย
Control the crowd, guys. Keep the people down.
อ๋อ ไม่ขึ้นไม่ได้วะ
มึงก็รู้ว่าไม่ใส่หน้ากากมันขึ้นไม่ได้มึงก็ยังจะหน้าด้านขึ้นไปเนาะ
ใส่ก็ได้ เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้น หมอบลง
ถ้า มึงทำแบบนี้นะ
เฮ้ยหมอบลงเว้ย
กูก็ไม่เหลือไว้แล้ว
หมอบลงเว้ย
Hey, hey! Watch where you're shooting.
หมอบลงหมอบลง อย่า ไอ้
ออกไปเต้
เย็ด หัวล้อหัวล้อ
ทุบคนไอ้สัตว์
โอ้เก็บเก็บเก็บ
กูทุบคนไปแล้ว
เฮ้ยมัดไว้มัดไว้ ใครเขายิง ลันลาลันลันลา
มึงจะเปิดเซฟยังไงอะ
อะไปเอาปลาเก๋ามาเปิดเด้
Police on the scene.
โอ้โหกระจกมันกันกระสุนได้ไงวะ ให้ตายเถอะ ไอ้สัตว์
SWAT's on the roof, guys. Don't let them get dug in.
ฮ่าฮ่า โอ้ยมึงหลบมึงหลบ skill การหลบเหรอฮะฮะฮะ
That's it. Now let's get it to work on that vault.
ช่วยด้วยวิ่งไม่ไปเลย
โอ้เย่โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันวับได้ว่ะ ไข่เขายิงนักหนาวะโอ้ อุ้ยไอ้สัตว์
กูโดนยิง
ตาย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  โอ้โห โอ้
ไอ้นิวเลือดรถ
กูไปแล้ว เฮ้ยเข้ามาเข้ามา เข้ามาก่อน
Now keep the heat off it. Let it do its job.
เข้ามาเข้ามามา ยิงแม่ง <laughs> โอ้ย Holy shit มึงเก็บล่วงทำไมอะ
เอา ไอ้สัตว์เอ้ย
ง่วงก็ไปนอนที่บ้านโอ้โห
กูไม่ได้อยากล่วง มึงล่วงก่อนกูอีก
ง่วงก็ไปนอนโอ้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 
We're gonna lose
ไม่ไหวแล้ว
cleaning costs.
ไอ้ตามอ๋อ เฮ้ยช่วยกูก่อนดิไอ้ โอ้ย
เออ
อัดขาเยอะ
กูโดนแล้วล่ะ
เฮ้ยมันยิงไม่ตาย
เฮ้ยไอ้วิทย์
แต่ว่า โอ้ยเร็วๆดิ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่อยู่นี่เนี่ย
They're rolling in a sniper team.
แน่นโล โอ้อุ้ย
โอ้ยโดนลุมโอ้ยเหี้ยข้างบนยิงกู
Finish soon. I'm trying to get through to my pilot.
เออ
ไอ้เหี้ย
I'm going to have the ground team assemble the cage on the bank roof. Over.
น็อก น็อกมืด สลบจบคาตีน
Link is coming in hot. He'll
เฮ้ยมีคนมาช่วยเว้ยมีคนมาช่วยเว้ย
เฮ้ยช่วยแล้วช่วยแล้ว ลุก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  ความหวังยิ่งเจ้าโอเคหนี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 ไป หนีไปเลย
โอ้ยแม่งเพลงโอ้โหหนีไปไหนไม่ได้ โอ้แม่งโล่งพึบ
โอ้โหแบบ แน่นชุดก็มาดู ไม่ไหวนอนตาเหลือก
มึงบอกอยากได้กะโหลกกูเลยจัดกะโหลกให้เป็นไงกะโหลกสมใจไหม
นอนตาเหลือก นอนตาเหลือกเลยอ๋อ ยิงใครอยู่วะ
ไอ้เหี้ยบอดแม่งก็ช่วยกูเหลือเกิน
ไอ้นั่นก็ช่วยจังเลย
โอ้โดนจับไปเรียบร้อย น็อกมืด
ดูนะ โอ้ย
<laughs> ใครสั่งใครสอนให้มึงเล่นกันแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> ไหวก็เกินไป ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
เอาเบาๆกว่านั้นหน่อยดี
ก็มึงให้กูเล่นโกแบงก์อะโกแบงก์มัน ก็ได้อย่างนี้แหละ
We got a bank here. Not a big branch, but I've learned that the vault is temporarily holding stacks of cash in trench.
ไม่หนีมันไม่ไปไหนไม่ได้ ไง
เฮ้ยเอาใหม่เว้ยเราต้องปรับเสียงเพิ่ม
Foreign
เอ๊ะไม่ใช่สิ
ไปปล้นธนาคารกันดีกว่าเราอะ
เราไปธนาคารเหรอ
เราไปธนาคารแต่เราไม่ต้องการ stealth ใช่ไหม
ฮะ
เราจะไปธนาคารแต่เราจะไม่ stealth มันใช่ไหม เฮ้ยเราจะไปบูฟูสโตกันดิ
เออไปนู่นดีกว่า
ไปไหน
เรามันนักเลงขาสั้น
มึงจะไปบูฟูสโตอ่ะ
เออนั่นก็ได้มั้ง เอาที่มันหนีง่ายๆอ่ะไม่เอาเหมือนเมื่อกี้เอาล้อมๆกี้ไม่เอาอ่ะ
เนี่ยฟูสโตเนี่ยหนีง่ายสุดเลย
โอ้โหไปฟูสโตกันนะ
สามหัวกะโหลกพอดูท่าแล้ว
โอ้โห
ไปเลย
เอาอีกแล้ว เช็คชาวเช็ค
เช็คเช็คเช้าเช็ค
Look, I know Vlad is nuts, but he's got a lot of connections, and I have a good feeling about him having a line on some big jobs down the line.
เชคชาวเชค ทำไมมันซื้อไม่ได้วะ
This is a good start.
กัดไส้
Just stay frosty till things heat up.
นี่อะไรอ่ะ แตงเตาเตา เตาเตา
Okay, we're coming up on Vlad's old stomping grounds.
มึงลดมันระดับเนี้ย
Go in there and get Vlad his Sounds good? Let's go.
ตุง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 
Okay, let's roll.
เรา
คนละตึกคนละตึกโอ้โห
ไอ้หาน
Roll up on him.
ใครมันบ้าใส่ หน้ากากไวจังวะ
Looks like they have cameras. Watch the alarms.
ใครวะไอ้ หมอบลงอ้าวไม่มีใครเลย
Lie down.
หมอบลงมาลงลงเฮ้ย ใครเขาโทรศัพท์ใหญ่แล้วปนตังเอาตัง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  เอามา งับ ฮึฮึ ฮึ เฮ้ย โอ้ วิ่งนี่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  แงบแงบ
Nice size.
โอ้ โหเซฟใหญ่อยู่นี่ซะด้วย
Let's see if it holds anything. They sent in an extraction team to free the civilians.
ตายตาย ไม่ได้แดก เอาหมอบลงหมอบลงอย่ายืนครับอย่ายืน อันตรายครับอันตราย เอากดผิดอีก เฮ้ยหมอบลง
Everyone get down.
ยิงมันยิงมันยิงมัน
เฮ้ยช่วยกูด้วย
โอ้ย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 
ใครมายิงกูวะ
ไปนอนทำไมอ่ะ อุ้ยไอ้กัดไส้ เอาซิ
ง่วง
ยิงเหรอยิงเหรอ ทำไมเพลงมันแปลกๆวะ มันอัปเกรดเพลงใหม่อะ
There's a medical bag over here.
นู่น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 มา มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันหลบอยู่หลังตู้ โอ้ยโอ้โหเฉียวหัวเฉียวหัวเฉียวหัวกูเลยเฉียวหัวกูเลยโอ้ อือ คว้างระเบิดไปแล้ว
They're gonna bring in the big guns.
โอ้โหโลกระเด็นมาเนี่ย ฮ่า เฮ้ยหลบไปหลบไปหลบไป เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ เฮ้ยหมดว่ะ
มึงเป็นคนถือกระเป๋ากระสุน มึงเป็นคนถือกระเป๋ากระสุน
ฮ่าฮ่า ฮ่า คิดจะมายุ่งกันหน่วยจารพันธ์พิทักษ์โลกเหรอะฮะ ฮะ คิดผิดที่ใหม่น้อง อ้ามตาย
ใครนอนวะ
ไปนอนทำไมตรงนู้น โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะ เข้ามาช่วยเจ้าแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว หนีก่อนเลย เอาละ คว้างระเบิดไปแล้ว อุ้ยข้างนอกข้างนอก อุ้ยไอ้วีดมา
เกเตอร์เกเตอร์เกเตอร์
ตายแล้ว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 ไปเข้าห้องนู้นเข้าห้องนู้น มาแล้วมั้ง หัวสั่นหัวสั่นไปแล้ว อยู่ในห้องนี้ก่อนอยู่ในห้องนี้ก่อน หมวกกระเด็นเลย ฮ่าฮ่า ยิงลำ ไอ้ไฟ โอ้ยมันแหลกนี่วะ
People, that was well handled. You did good back there. Take advantage of it now.
ฮะ เมื่อไหร่จะเจาะเสร็จเหลือกี่นาทีอะ
กระสุนอยู่ที่ใครวะ
เหลือกี่นาทีอะ เหลือเท่าไหร่อะ
ไหนเครื่องเจาะอยู่ไหน
เครื่องเจาะอยู่นานก็แงกงอแงกงอแงกอะ
กระเป๋ากระสุนอยู่ไหนวะ
ไปไหนอะ ไปไหนเรา ไม่ตายด้วยไอ้ห่า
นิวกระเป๋ากระสุนอยู่ไหน
เป่ากระสุนอยู่ในบ้านอะ
อ๋อเห็นละ
อ้า
เอ้ยมันมาแล้ว
ไหน ไหน ยิง ยิงใครมันยิงเข้าข้างโอ้ย ยิง แอบก่อนแอบ อู้
แนนชุด
ไหนนะชุดไหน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 
แนนชุดแนนชุดแนนชุด
ลุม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  ลุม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  อันกันกันตาย อู้หลบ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  โอ้โห เป็นพรวนเป็นพรวน อุ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เย้ย
โอ้ย
เดี๋ยวช่วยกูด้วย
นาย โอ้ my god จะตายแล้วเฮ้ยเข้าข้างในก่อนเฮ้ย เข้าในเข้าในเข้าใน
แนนชุดตายแล้ว
โย่เฮ้ย อย่างกระสงครามกลางเมืองอะ
Reload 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 reload
ยิงไล่เลย เฮ้ยพังอีกแล้วอะ เอาไปนอนอะไรตรงนู้นนะเนี่ย จะเสร็จแล้ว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  ทำไมมันแหลกจังวะ
เกเซอร์เกเซอร์เกเซอร์
ไหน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 
รถคันสีขาว
สีขาวเหรอ
reload reload ตายไปแล้ว
นี่แน่หัวสั่น โอ้ยไม่โดนเลยวะ ตาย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  ไอ้ห่าเอ้ย
หน้าต่าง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 
Window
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 เดี๋ยวกูจะตบให้ window หลุดเลยเดี๋ยว
<laughs>
หน้าประตู
The door The door เอ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
เฮ้ยกระเป๋ากระสุนหมดแล้ววะกระสุนอะ
กระสุนอยู่ฝั่งคันนู้นจ้ะ
เอาไปไว้ เหี้ยอะไรแบบโน้น
แอบสองฝั่งไง โอ้ยหมดแล้วเหมือนกันรับด้วย
More money for us.
เหี้ยล้วนหมดแล้วกูอะ
เฮ้ยกลับไปเอาเครื่องนั้นเราคืนมา ขว้างระเบิดไปแล้ว บึ้ม วิ่งเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้แม่ง
เอาเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บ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 ตังค์เก็บตังค์
Driver.
ไอ้เนี่ย
กูเก็บตังค์กูเก็บตังค์อยู่
มันไม่ตาย เฮ้ยเสียง taser เสียง taser
เจเต้ไหน กูเก็บตังค์นู่นมานู่นแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยโล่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 
เฮ้ยออกหน้าต่างออกหน้าต่าง window เร็ว เร็ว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  อ้อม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 หลังอ้อมหลังออกมาออกมาออกมา
แดนชุด
ออกมาออกมา ออกรูหลังเฮ้ย รถจะมาทางนี้รถจะมาทางนี้ เฮ้ยภารกิ
กูไม่เชื่อมึง
จมันครบยังเนี่ย ฮะ
ฮะ
ภารกิจมันครบยังอะ
ไม่รู้
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้
ไปเจาะเพิ่มเลยไม่พอเนี่ยตังค์ไม่พอเนี่ยโอ้โห
Almost lost it there, but you came through
เฮ้ยนั่นชุดมาว่ะ
Reload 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 รอกู reload reload
okay. Now get to work. You don't have all day.
เฮ้ยนั่นชุดมาว่ะ
reload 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 reload
อือ
ไหนนั่นชุดอยู่ไหน
นู่นนู่นเห็นไหมดำๆอ่ะ อย่าไปยิงมันทำไม สกิติเฮ้ยรถมาแล้วเฮ้ยรถมาแล้วเร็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 ว
เฮ้ยรถมา
เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกแล้วเฮ้ยมึงไปเจาะเดี๋ยวนี้
ฮะ เร็วเร็วเร็วไอ้พวกเร็ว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 ดิ มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยยังไม่มาเร็ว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  เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยมาแล้ว เฮ้ยจอดเร็วๆดิ เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ อ๋อ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
Follow me, James. Come with me. Move it. Yo,
Yo follow me follow me
Follow me. So Hawks, on my six. The Hawks to fire. Follow me.
มึงจะไปไหนวะ
หัดใครอ่ะ
มันรอใครอะ
Ha, we're in the clear.
ฮะ โอ้
Let's go to Vlad for the money. Good job getting your gang through that little mashup.
ทีมปล้นที่โวยวายที่สุดอะ <laughs> ได้เท่าไหร่วะ ไม่เวลไม่กระเตื้องเลย เอา
เอสแท็บด้วย
<laughs> เอสแคปด้วย งานเข้า อือหือ โอ้ my god โอ้ โอ้ลันล่า โอ้ยหนีอย่างเดียวไม่ต้องขนอะไร
They must be deployed nearby.
หมอบลง โอ้ย เจ็บมันเจ็บนะรู้ไหมโอ้โห
Guys, I've secured a chopper to get you out. Stay put.
เฮ้ย
All right, I'm here to do some heavy lifting.
แหมนิวดังไม่หยุดเลยนะ
อะไรไม่หยุด
Extraction team coming for the civilians. Stay sharp.
แพทมึงไง
จะมีเชอแชะแชะแชะ <laughs> อุ้ยมาแล้วอู้มาแล้วมาเตะแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ไอ้เคน ช่วยด้วย
มึงอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าร้านเนี่ย
เขาออกมาข้างนอกกันหมดแล้ว
ไอ้วีดมันไปทางนู้นแล้ว
มาเร็วมาเร็วมานี่เร็ว
<laughs>
Give 'em hell.
ไหนตึกไหนตึกไหน อุ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อู้ยังเยอะ
เฮ้ยบักกองบักกอง
มา <laughs> จุ่มกล่อง จุ่มกล่องวะ
เฮ้ยเลเซอร์ใครวะ
เออหน้าสั่น
ระวัง sniper ด้วย
เฮ้ยแม่ไม่ตายวะมึงออกเกาะเหล็กอะฮะ เอาเหรอเอาเหรอกูคว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยระวัง sniper ด้วย
อุ้ยพยาบาล
กล้องใคร ปืนใครไม่ dot อะเก็บ sniper ให้หน่อย
ไหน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 
ไม่รู้เมื่อกี้กูเห็นเลเซอร์
เฮ้ยคอปเตอร์มาแล้ว เห็นจะมีอะไรเลย โอ้ไอหาตึกนู้นน่ะ
The chopper's ready. Watch out. Those snipers don't want you to leave.
เอาเหรอ เอาเหรอ กูกาดมั่วเลยโอ้หม
มึงจะมัวเอากับมันทำไมขึ้นเครื่องบิน
ดแล้ว หมดแล้ว เร็ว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 
A police chopper is coming in to drop off snipers on a nearby building.
ยิงมันยิง มัน ยิงมัน ฮ่าฮ่า ฮะ ไม่ได้แดก 450,000
I say good job. <laughs> I will be using you men again.
นะต้อง400,000เนี่ยเป็นไง โอ้โห130,000ถุย
Now we party! Party, party! Hey!
The Very Angry Bird
The Very <laughs> Very Angry Bird เอ้ย สุดยอด อ่ะ
เวลไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นมากระยุหนึ่ง เฮ้ยจะเปิดไพ่อ่ะ 1 2 3 4นั่นชวดเงินหมดเลย เอ้ย เย็ดเก้อะไรก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่า